สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เข้ามายินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านปุกกี้หมามีลูกสองนะคะแม่จ๋า วันนี้มาจัดโปรให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอไลฟ์นี้แพมเพิร์สจัดโปรลดราคาค่ะคุณแม่จ๋า1แถม 1 จากปกติราคาจะอยู่ที่ 598 บาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ 307 บาทส่งฟรีมีปลายทางนะคะ คุณแม่จ๋าไซส์ใหญ่ขึ้นราคาเพิ่มขึ้นตามไซส์นิดหน่อย รับโปรนี้กดติดตามเพื่อรับคูปองส่วนลด แล้วก็คูปองส่งฟรีก่อนทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแพมเพิร์สไอชีเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ แม่ผลิตและนำเข้าจากญี่ปุ่น ซึมซับน้ำได้มากกว่า 600 ml ใส่ได้ยาวนาน 8-12 ชั่วโมง บางเบา ซึมซับแห้งเร็ว แห้งสนิทภายใน 5-10 วินาทีเท่านั้น วันนี้มาจัดโปร 1 แถม 1 ให้กับแม่ๆที่เลื่อนผ่านมาเจอไลฟ์นี้นะคะสำหรับโปร 1 แถม 1 แม่จะได้แพมเพิร์สไซส์ S ไปทั้งหมด 108 ชิ้นค่ะ ไซส์ M 104 ชิ้น ไซส์ L 100 ชิ้น XL 96 ชิ้น 2XL 92 ชิ้น และไซส์ใหญ่สุด 3XL ได้ไปทั้งหมด 88 ชิ้น เฉลี่ยแล้วตกชิ้นละแค่ 2-3 บาทเท่านั้น เอาอะไรมาไม่คุ้มแม่ราคานี้ บ้านไหนเปลี่ยนแพมเพิร์สบ่อยใส่แพมเพิร์สเปลืองนะคะ น้องฉี่บ่อยถ่ายบ่อยแนะนำคุณแม่เอาตัวนี้ไป ช่วย save ค่าใช้จ่ายได้เยอะมากแม่ มากดมาจิ้มไปตุนกันได้เลยนะคะ สายตุนสายประหยัดห้ามพลาดเลยนะคะ คุณแม่จ๋าตะกร้าที่ 2 หรือตะกร้าที่กี้ปักหมุดไว้ตอนนี้เลยนะ ถ้ากี้ลงไลฟ์ไปแล้วราคาเปลี่ยนไม่ได้ราคานี้นะคะ คุณแม่จ๋ารีบกดรีบจิ้มไปก่อนที่คูปองส่วนลด หรือว่าคูปองส่งฟรีจะหมดนะ วันนี้กี้มีคูปองส่วนลดให้ แล้วก็คูปองส่งฟรีให้ เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่กดสั่งในไลฟ์เท่านั้นนะคะ แม่จ๋าแม่จะไม่ต้องเสียค่าส่งแม้แต่บาทเดียวเลย เพราะว่ากี้มีคูปองส่งฟรีให้นะ รีบกดรีบจิ้มไปก่อนที่คูปองจะหมดนะคะ แม่จ๋าคูปองมีจำนวนจำกัด ใช้ได้เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะ คุณแม่จ๋าย้ำว่าเฉพาะในไลฟ์เท่านั้น กดไปได้จิ้มไปได้เข้าไปเลือกไซส์ที่คุณแม่ต้องการได้เลยนะคะ ไม่มั่นใจเรื่องไซส์เรื่องน้ำหนักคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกี้ได้เลยนะสำหรับแพมเพิร์สไอชีนะคะแม่จ๋าน้องแรกเกิดน้ำหนักตั้งแต่ 3 กิโลถึง 6 กิโลเลือกไซส์ S ได้เลยค่ะคุณแม่ไซส์ S จะเป็นงานแบบเทปติดนะคะ แม่จ๋าตัวนี้ปรับระดับได้ไซส์ M กับ L มีให้เลือก 2 แบบแบบเทปแล้วก็แบบกางเกงนะ น้องที่น้ำหนัก 6 ถึง 11 กิโลเลือกไซส์ M 9 ถึง 14 กิโลเลือกไซส์ L 12 ถึง 17 กิโลเลือกเป็นไซส์ XL 15 ถึง 20 กิโลใส่ 2XL แล้วก็น้องที่น้ำหนัก 18 นะคะ ถึง 25 กิโลเลือกเป็นไซส์ 3XL ได้เลยค่ะคุณแม่จ๋า งานตัวนี้เป็นงานตะกร้าที่ 2 นะ หรืองานที่กี้ปักหมุดไว้ตอนนี้นะคะ ราคาเริ่มที่ 307 บาทเท่านั้นค่ะคุณแม่ จากปกติ 2 ห่อราคาจะอยู่ที่ 598 บาท วันนี้มาจัดโปร flash sale ให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่เลื่อนผ่านมาเจอไลฟ์นี้ เอาไปในราคาเพียงแค่ 307 บาทเท่านั้น ไซส์ใหญ่ขึ้นราคาเพิ่มขึ้นตามไซส์นิดหน่อยนะคะ คุณแม่จ๋าเพิ่มไม่เยอะนะตัวนี้ กดไปได้จิ้มไปได้เลยค่ะแม่แม่เฉลี่ยแล้วตกชิ้นละแค่ 2-3 บาทเท่านั้น ส่วนแม่แม่ท่านไหนอยากจะได้ 1ห่อไปลองใช้ดูก่อน หรือไม่ได้อยากได้เยอะนะ อยากได้แค่ 1ห่อกดตะกร้า 1 ได้เลยค่ะ คุณแม่จ๋างานตะกร้าที่ 1 เริ่มต้นที่ 156 บาท มีครบไซส์ตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ 3XL เหมือนกันค่ะคุณแม่ เริ่มที่ 156 บาท ส่งฟรีมีปลายทาง รับโปรนี้กดติดตามเพื่อรับคูปองส่งฟรีจากทางร้านก่อนทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณแม่ท่านไหนไม่มีคูปองส่งฟรีแม่กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวคูปองส่งฟรีจะขึ้นใช้ให้อัตโนมัติ รองรับการชำระแบบปลายทาง ถ้าคุณแม่ลองกดดูแล้วนะคะ มันไม่ขึ้นเก็บปลายทางให้ คุณแม่ค่ะแนะนำคุณแม่เปลี่ยนยูทมากดนะ ลองแชร์ออกไปนะคะ แล้วก็เอาอีกเครื่องมากดนะ เพราะว่าบางยูทจะใช้แบบการเก็บปลายทางไม่ได้นะคะ แม่จ๋าบางยูทจะใช้ไม่ได้นะ แม่แชร์ออกไปแล้วเอาอีกเครื่องมากดดูนะคะ ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะกี้มีแพมเพิร์สน้องใหม่มานำเสนอนะจ๊ะคุณแม่จ๋าแพมเพิร์สเพนบอสนะคะแม่ ราคาเปิดตัวค่ะแม่แม่จ๋าทุกไซส์มี 50 ชิ้นราคาเริ่มที่ 128 บาท มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ 3XL ค่ะคุณแม่ เป็นแพมเพิร์สที่ใส่ดีซึมซับดีนะคะ ซึมซับมากกว่า 700 ml เลยนะคะคุณแม่ ตัวนี้นะคะทุกไซส์มี 50 ชิ้น เริ่มที่ 128 บาท ไม่เกิน 160 บาท และที่สำคัญคือส่งฟรีด้วย กดตะกร้าที่ 3 ไปได้เลยนะคะ แม่จ๋าย้ำว่าตะกร้าที่ 3 นะ ทุกไซส์มี 50 ชิ้นนะคะแม่กด 2 ห่อก็ได้ 3 ห่อก็ได้นะคะ คุณแม่จ๋าเลือกไปได้จิ้มไปได้เลยใส่ดีรับรองว่าใช้ดีแน่นอน หรือคุณแม่สนใจงานตะกร้าไหนเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สไอชิโกยูมิโซกุซูมิโกะหรือว่าเฮลโลยานะคะ คุณแม่จ๋าใส่ดีแน่นอนนะแม่นะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามหรือขอดูตัวอย่างสินค้าได้เลยกี้มีตัวอย่างสินค้าให้คุณแม่ดูทุกไซส์เลยนะคะ ทุกตัวนะคะ คุณแม่จ๋าขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านที่อุดหนุนเข้ามานะคะ